สวัสดีค่ะทุกคนไปเดินตลาดนัดกันซื้อกับข้าวกันจ้า นี้ก็ที่ร้านนะคะกำลัง ขายของอยู่นะคะ
ตีได้ต้นเลยว่า
คนก็เยอะๆอยู่นะคะพี่ๆ
อะไรนะ วันมันมาค่ายก็ไม่ถือ
ซื้อเนื้อนะจ๊ะ ไปค่ะ แล้วก็ได้เนื้อแดดเดียวแล้วก็ ไก่สะโพกไก่นะคะ ที่เราไปซื้อน้ำลำไยกินดีกว่าทุกคน
ก็เลือกซื้อหากันไปก่อนที่
เอาน้ำลำไยแก้วหนึ่ง
แล้วจะแก้วเหล็กนะพี่
ลำไยแก้วหนึ่งนะจ๊ะ
ก็เลือกซื้อหากันไปก่อนหรือจะเป็นใจเอง หรือจะเป็นเครื่องกันมอเองหรือจะเป็นเจ้าของ
หมด
แก้วสุดท้าย
เริ่มสม อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ขายดี
ตีโขงมันที่ไกลเลยความรู้สึกหมดเลย วันนี้มันร้อนไง มันจะมาแค่ตามหลังปกติมันเลื่อยมันเลื่อยตลอดเลย
ได้น้ำลำไยแล้วทุกคนไปเลย ดูอะไรยังเอินต่อ คืออะไรดี เป็นตลาดนัดบ้านๆนะคะทุกคน ตลาดนัดกับข้าวนะคะ ที่พี่ตั้มขายอยู่นะคะ ก็ยามเย็นแล้วก็มาเดิน ซื้อของ ซื้ออะไรกินดี แตงโมลูกใหญ่ ปลาแดกค่ะปลาแดก
ต้มผักจำพริกนะ
ปลาแดกหอมๆ แล้วก็เดินกลับร้านกันแล้ว พอแล้ว มืดนะคะทุกคน มันสวนแดดนะคะ ตั้มก็เริ่มทยอยเก็บร้านแล้วนะคะ
รองเท้าราคาถูก 50 บาท ทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่
สวนแดดมาก
หากันไปก่อนสินะ
นี่เราก็มาที่ร้านแล้วนะคะ ตั้มก็กำลังทยอยเก็บ ลูกค้าก็มาซื้อของนะคะ
รองเท้าราคาถูก 50 บาท ทั้งของเด็กและของ
นี่ก็เป็นตลาดนัดน้อยๆนะคะทุกคน ตลาดนัดเล็กๆนะคะที่ แต่ถามว่าพอขายได้ไหมก็พอได้นะคะ มีลูกค้าประจำอยู่เนาะ ก็หาขายวันเดียวนะคะทุกคน
เชิญมาเลือกมาลองกันได้
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ
รองเท้าราคาถูก 50 บาท
ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
เชิญมาเลือกมาลองกันได้นะคะ รองเท้าราคาถูก